สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมก็มายืนอยู่ริมถนนพระรามที่สี่ ด้านขวามือก็เป็นแยกศาลาแดง ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูความคืบหน้าของโครงการ ดุสิตเซ็นทรัลพาร์ค ตอนนี้ก็มองเห็นโครงสร้างนะครับ สูงขึ้นมามากเลยนะครับ มองเห็นจากถนนเลย ก็มีการก่อสร้างที่เร็วมากๆเลย หลังจาก ทำในส่วนฐานรากแล้วก็ชั้นใต้ดินอยู่นาน โครงการดุสิตเซ็นทรัลพาร์คเป็นโครงสร้างพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชยกรรมแบบผสม บนที่ดินขนาด ยี่สิบสาม ไร่ สอง งาน สองจุดเจ็ดสอง ตารางวา บริเวณหัวมุมถนนสีลมตัดกับถนนพระรามที่สี่ หรือว่าแยกศาลาแดง ก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับสวนลุมพินี ซึ่งจะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของกรุงเทพ ดุสิตเซ็นทรัลพาร์ค ก็ได้แบ่งพื้นที่นะครับทั้งหมดออกเป็นสี่ส่วน อันประกอบไปด้วย หนึ่ง โครงการศูนย์การค้าเซ็นทรัลพาร์ค สอง อาคารสำนักงานเซ็นทรัลพาร์คออฟฟิศ สาม อาคารที่พักอาศัยประกอบด้วยดุสิตเรสซิเดนซ์ สี่ โรงแรมดุสิตธานีกรุงเทพ โดยมีรายละเอียดดังนี้ ส่วนที่หนึ่ง ส่วนฐานอาคารเป็นโครงสร้างศูนย์การค้าเซ็นทรัลพาร์ค เป็นห้างสรรพสินค้าร้านค้าในกลุ่มเซ็นทรัลจำนวน แปด ชั้น เหนือพื้นดิน หก ชั้น แล้วก็ชั้นใต้ดินอีก สอง ชั้น มีโรงภาพยนตร์จำนวน หก โรง พื้นที่รวม แปดหมื่น ตารางเมตร ศูนย์การค้าจะลึกไปจนถึงชั้นออกบัตรโดยสารของรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สถานีสีลม แล้วก็มีการจัดสรรพื้นที่อีก เจ็ด ไร่ เป็นสวนสาธารณะและลานกีฬากลางแจ้ง สอง อาคารสำนักงานเซ็นทรัลพาร์ค ออฟฟิศความสูง สี่สิบสาม ชั้น พื้นที่รวม เก้าหมื่น ตารางเมตร ก็จะใช้เป็นโทนสีเงิน สาม อาคารที่พักอาศัยประกอบไปด้วยดุสิตเรสซิเดนเซสจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ ยูนิต และดุสิตพาร์คไซด์จำนวน สองร้อยสี่สิบหก ยูนิต ความสูง หกสิบเก้า ชั้น ออกแบบในโทนสีนาค ก็จะเป็นอาคารที่สูงที่สุดนะครับ ของโครงการ แล้วก็ในส่วนที่สี่ ก็จะเป็นโรงแรมดุสิตธานีกรุงเทพแห่งใหม่ จำนวน สองร้อยห้าสิบ ห้อง ความสูง สามสิบเก้า ชั้น ออกแบบในโทนสีทอง โดยนำสถาปัตยกรรมของโรงแรมเดิมทั้งหมดมาปรับใช้ ก็จะมีห้องจัดเลี้ยง มีมุมมองสวนลุมพินีแบบพาโนรามาและมีภัตตาคารพร้อมจุดชมทัศนียภาพบริเวณชั้นบนสุดของอาคาร ความก้าวหน้าในส่วนของชั้นใต้ดินก็ดำเนินการเสร็จสิ้นหมดแล้ว ตอนนี้กำลังดำเนินงานก่อสร้างโรงแรมในส่วนเหนือพื้นดิน โดยโรงแรมดุสิตธานีกรุงเทพก็จะเปิดให้บริการก่อนเป็นโครงการแรกในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เห็นด้านหน้านี้นะครับ ก็คือโครงสร้างที่เขาเริ่มก่อนก็คือโรงแรมดุสิตธานีกรุงเทพ จะหันหน้านะครับทำมุมกับถนนพระรามสี่ ประมาณ สี่สิบห้า องศา ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศบริเวณแยกศาลาแดง ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสักบ่ายสามโมง สิบห้านาฬิกา ถ้าเกิดช่วงเย็นๆนะครับ เวลาเร่งด่วน บริเวณสี่แยกรถก็ติดเอาการเหมือนกัน ด้านนี้ก็เป็นสวนลุมพินี ตรงนี้ก็เป็นถนนสีลมนะครับ ด้านซ้ายมือก็มีการปูพื้นทางเท้าใหม่ ตอนนี้ก็มีการปรับภูมิทัศน์บริเวณ ย่านถนนสีลม ตั้งแต่ช่วงแยกศาลาแดงนะครับ ไปจนถึง จุดตัดถนนนราธิวาสราชนครินทร์ สำหรับโครงการดุสิตเซ็นทรัลพาร์ค ในส่วนของโรงแรมดุสิตธานีกรุงเทพ ก็จะเปิดให้บริการก่อนนะครับ ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับอาคารสำนักงานและก็ศูนย์การค้าปลีก คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และในส่วน Resident ที่พักอาศัยก็จะเปิดเป็นส่วนสุดท้าย และคาดว่านะครับทั้งโครงการเลยก็จะเสร็จสมบูรณ์ในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อโครงการก่อสร้างแล้วเสร็จสมบูรณ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงแรมดุสิตธานีกรุงเทพโฉมใหม่ ก็จะเปิดให้บริการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้อนรับทั้งคนไทยและก็ชาวต่างชาติ ก็จะทำให้ย่านพระรามสี่และก็ถนนสีลม มีความคึกคักมากขึ้นอย่างแน่นอน นำความคืบหน้ามาฝากกันนะครับ โครงการดุสิตเซ็นทรัลพาร์ค หรือว่าการปรับโฉมโรงแรมดุสิตธานี ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ